เพื่อนสมาชิกยินดีต้อนรับสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา เล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับตลาดหุ้นไทยนะครับ หลังได้รัฐบาลใหม่นะ จะเป็นยังไงเนาะหลังได้รัฐบาลใหม่นะครับ มันก็ ตลาดหุ้นก็ตอบสนองอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าจะ ตอบสนองไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดู เรื่องนะครับเอาไลน์สั้นๆนะครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ยผมก็จะพูดถึงการส่งออกนะครับรถยนต์ไฟฟ้าพวงมาลัยขวาเนาะเราอาจจะคิดถึงแต่การนำเข้าใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องส่งออกนะแล้วก็อันดับที่สองคือดีมานด์ความต้องการของเงินบาทนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับที่เพิ่มขึ้นนะหลังจากนั้นก็จะมา เล่าเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องการลงทุนทางภาคใต้ที่ผมคิดว่าจะมากขึ้นนะครับ แล้วก็รถไฟความเร็วสูงสามสนามบินก็จะเริ่มก่อสร้างนะครับ แล้วก็สุวรรณภูมิเฟสสองนะเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็ค่อยๆแกะไปว่าเฮ้ยหุ้นอะไรจะได้ประโยชน์ยังไงเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องแรกนะครับเรื่องเกี่ยวกับ ยานยนต์ไฟฟ้านะอันนี้เป็นการทำนายโดย ที เอ็ม บี นะครับเขาประเมินว่าปีหกหกเนาะจะโตสามเท่านะครับปีหกหกจะโตสามเท่าแต่ความเป็นจริงนะอันนี้หกหกนะครับ เขาจะทำนายว่าไม่ถึง ห้าหมื่น คันเนาะแต่ความเป็นจริงตอนนี้ผมว่า เก้าหมื่น แล้วล่ะนะแล้วผมเชื่อว่าปีนี้น่าจะ รู้สึกตอนนี้ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น คันละ นะครับที่รถรถยนต์ไฟฟ้าที่ที่เราออกออกกันเนาะผมเองก็กำลังจะไปรับรถยนต์ไฟฟ้าคันใหม่เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นของ บี วาย ดี นะนะครับไม่ได้รถหรูอะไรมากมายหรอกเนาะนะครับเป็น บี วาย ดี นะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมเชื่อว่าปีนี้อาจจะถึงแสนคันนะอาจจะถึงแสนคันซึ่ง ผมว่าตัวเลขก็ต้องเปลี่ยนเนาะทีนี้เราก็คงจะทราบกันดีนะครับว่าถ้าเรานำเข้าเนี่ยก็ที่ราคามันถูกซับซิไดซ์โดยรัฐบาล เพราะว่าด้วยเงื่อนไขที่ว่าจะต้องผลิตคืนนะครับต้องผลิตคืนภายในประเทศ นะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้จีนเนี่ยมาตั้งโรงงานกันเยอะแยะนะล่าสุดก็เทสลาก็เหมือนเหมือนกำลังจะเจรจานะ เพราะว่าถ้าตั้งโรงงานกันเยอะก็ต้องส่งออกถูกไหมเพราะว่าเราเป็นได้ เอฟ ที เอ พวงมาลัยขวานะครับ ซึ่งก็ เรียกว่าก็จะทำให้มีเงินไหลเข้าประเทศนะก็หนึ่งคันที่ขายในประเทศไทยต้องผลิตคืน หนึ่งจุดห้า ถึง สอง คันนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าขายได้ หนึ่งแสน คันก็ต้องขายต้องผลิตคืนประมาณ สองแสน คันแล้วกันอ่ะตีกลมๆง่ายๆนะขึ้นขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่างๆท่านไปศึกษากันเอาเองแล้วกันเนาะซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าถ้าสมมุติส่งออกสักแสนคันคันละล้านก็แสนล้านนะอ่า ก็เป็นเงินที่เยอะนะเออแสนล้านนะอ่า เนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่ว่าดีกับประเทศไทยส่วนหุ้นอะไรท่านก็ไปหาเอาเนาะผมจะพูดสั้นๆเลยเลย อ่ะทีนี้เรื่องสปป.ลาวเราก็จะเห็นว่าเขามีเงินเฟ้อเยอะใช่ไหมครับผมเชื่อว่าความต้องการเงินบาทจะเพิ่มขึ้นนะผมเคยพูดในคลิปที่แล้วว่าเออคนประเทศลาวเนี่ยเขามีเงินเดือนอยู่ประเทศเขาประมาณ สามพัน บาทไทยนะแล้วก็ถ้าทิ้งเอาไว้สักปีหนึ่งเนี่ยเงินก็อาจจะลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับอ่ะผมสมมุติง่ายๆเงินเฟ้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า มีเงินล้านหนึ่งก็เหลือประมาณสักห้าแสนนะเนาะ นะครับทีนี้พอเขามาทำงานที่ไทยเนี่ย เขาได้ค่าแรงขั้นต่ำบวกโอทงโอทีอะไรเขาได้เดือนละหมื่นสามอ่ะเนาะ ซึ่งเขาเอา สามพัน ส่งกลับไปที่บ้านก็ยังเหลือตั้งหมื่นหนึ่งอ่ะนะอย่างเงี้ยผมก็เชื่อว่าความต้องการเงินบาทเนี่ยมันจะมากขึ้นแม้แต่ทางฝั่งพม่าเนี่ย ก็เรียกว่า เงินจาร์ดอ่ะเนาะก็ต้องมีการเปลี่ยนเป็นเงินบาทเพื่อจะไปแลกเป็นดอลลาร์หรืออะไรประมาณนี้เป็นตัวกลางนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ demand ความต้องการของเงินบาทเนี่ยดี นะครับแล้วก็คนไทยเจ็ดสิบล้านคนพม่ามากกว่าคนไทยนะครับหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจตัวเลขประชากรพม่าเนาะคนลาวอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ล้านอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะทำให้เรียกว่าคนที่อยากจะได้เงิน ที่เป็นเงินบาทสกุลเงินบาทมากขึ้น ก็เรียกว่า demand supply กันแล้วกันเนาะท่านก็ไปตีความกันต่อเองเนาะผมก็พูดสั้นๆอันนี้ต่อมาก็คือทางภาคใต้เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับแลนด์บริดจ์นะบางคนบอกคุ้มไม่คุ้มอะไรก็ถกเถียงกันไปเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีโครงการเกี่ยวกับน้ำมันนะครับที่ภาคใต้เนี่ยผมว่ามันจะคุ้มนะอาจจะเป็นคลังน้ำมันใหญ่ๆเป็นโรงกลั่นนะครับโดยที่ว่าทางซาอุก็อาจจะมาเนาะซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวท่านก็ไปดูกันต่อเนาะผมก็อาจจะไม่อยากจะลงลึกมากนะครับเพราะค่อนข้างละเอียดอ่อนนะ อ่า
เสร็จเสร็จแล้วครับ
อ๋อได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมยังไงก็ขออนุญาตแค่นี้ก่อนพอดีผมติดธุระนะแล้วเดี๋ยวไว้มาเล่ากันต่อสวัสดีครับ